ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง AHA Anime นะครับ อยู่กับการสปอย Domestic naKanojo ในฉบับมังงะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ผมก็อยากให้กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังได้เลยครับ
หลังจากที่นัตสึโอะถูกแทงนะครับ เขาก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยความรวดเร็วนะครับ และทางพี่ฮินะนะครับก็ได้ติดต่อไปทางที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะให้มาดูอาการนัตสึโอะที พอรุยและครอบครัวได้มาถึงนะครับ พี่ฮินะก็ได้วิ่งเข้าไปกอดรุยด้วยความรวดเร็วนะครับ พร้อมกับบอกว่า ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองรุย ฉันขอโทษ ได้โปรดยกโทษให้ฉันที รุย พี่ฮินะก็ได้แต่ภาวนาว่านัตสึโอะจะตื่นในเร็ววันนี้ ได้โปรดนัตสึโอะลืมตาขึ้นมาหาฉันด้วยเถอะ เพราะนายคือคนที่สำคัญมากสำหรับฉันยังไงล่ะ ตื่นขึ้นมาหาฉันทีนัตสึโอะ แล้วฉากก็ตัดมาทางที่พ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับ เขาก็เคร่งเครียดและก็คิดว่า นี่ฉันทำอะไรลงไป นี่ฉันฆ่าหมอนั่นไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะหนีไปอย่างนั้นเหรอ ฉันจะหนีไปอยู่ที่ไหน และในระหว่างนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าทางตำรวจนะครับ จะมาที่บ้านของพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้แล้วสิครับ พอพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนะครับ รู้แบบนั้นนะครับ เขาก็พยายามที่จะหาทางหลบหนีนะครับ แต่ก็ถูกตำรวจนะครับ จับกุมเอาไว้ได้ ดูเหมือนว่ากรรมจะตามสนองพ่อหนุ่มสุดหล่อคนนี้แล้วสิครับ ทางนัตสึโอะดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา และเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแม่ของนัตสึโอะนั่นเอง แม่ของเขาที่น่าจะตายไปตั้งนานแล้ว ทำไมเขายังได้พูดคุยกันอยู่ ทำไมฉันยังได้เจอแม่อยู่ ดูทางแม่ของนัตสึโอะนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ตลกนะครับ ก็พยายามที่จะเล่นมุกกับนัตสึโอะนะครับว่าทำไมลูกมาเล่นในสถานที่เล่นแบบนี้ล่ะ มันไม่ใช่สถานที่สำหรับเด็กสักหน่อย ทางนัตสึโอะนะครับ ก็ตอบไปว่าผมไม่เด็กแล้วนะครับแม่ แต่ว่าตอนนี้ผมคงต้องถึงเวลามาแล้วแหละ เพราะว่าผมได้ไปปกป้องคนสำคัญเข้าแล้ว และเขาก็ปลอดภัย แต่ว่าผมกลับถูกแทงที่จุดสำคัญ และตอนนี้ผมก็กำลังจะตาย ทันทีที่แม่ของนัตสึโอะนะครับ ได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็เริ่มรู้สึกไม่ดีนะครับ แต่เขาก็ได้บอกกับนัตสึโอะไปว่า นัตสึโอะลูก ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาของลูกซะหน่อย ลูกนะ มีสิ่งสำคัญมากมายที่จะต้องปกป้องอยู่นะ ลูกควรที่จะกลับไปหาพวกเขา ลูกควรที่จะกลับไปดูแลเขา และลูกอย่าลืมสิ ลูกก็ยังมีพ่ออยู่ ฝากดูแลพ่อด้วยนะ กลับไปได้แล้ว เจ้าลูกบ้า หลังจากที่แม่ได้พูดไปแบบนั้นนะครับ ดูเหมือนนัตสึโอะเนี่ยครับจะลืมตาขึ้นมาจากอาการบาดเจ็บหนักที่เขาได้ถูกแทงแล้วสิครับ ทุกคนนะครับที่อยู่ในครอบครัวนะครับ รู้สึกว่า นัตสึโอะนายกลับมาแล้ว นายกลับมาแล้วสินะ ดูเหมือนว่าคนที่ดีใจที่สุดจะเป็นพี่ฮินะสิครับ ดูเหมือนว่าเขานะครับจะรู้สึกผิดอยู่นะครับ ว่าเขาเป็นต้นเหตุที่จะทำให้นัตสึโอะนะครับได้นอนโรงพยาบาลอยู่แบบนี้นะครับ และก็จะไม่พลาดเลยที่คนจะมาเยี่ยมนั่นก็คือสมาชิกชมรมวรรณกรรม และก็สมาชิกชมรมละคร ก็ได้มาเยี่ยมถามสารทุกข์สุขดิบนัตสึโอะว่าตอนนี้นายเป็นยังไง นายสบายดีไหม นายดีขึ้นหรือยัง และซึ่งจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะต้องมาเยี่ยมนัตสึโอะนั่นก็คือ แม่สาวมิยาบิของเรานั่นเองครับผม คือเขาไม่ได้มาพร้อมกับชมรมละครนะครับ คือเขาเลือกที่จะมาคนเดียวเพื่อเขานะครับ ที่จะได้อยู่2ต่อ2กับนัตสึโอะนั่นเองครับ ก็คือเขาพยายามที่จะแบบแสดงความรู้สึกเป็นห่วงนะครับต่อนัตสึโอะว่าเขานะครับรู้สึกเป็นห่วงมากกว่าใครๆในชมรมละครซะอีกนะครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการแสดงว่าเขารับบทเป็นนางเอกว่าชอบนัตสึโอะหรืออยู่หรือเปล่า หรือว่าเป็นความรู้สึกจริงๆนะครับ ที่เขารู้สึกกับนัตสึโอะกันแน่นะครับ อันนี้เราไป ลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าคน ว่าแม่สาวมิยาบิเนี่ยโอ้ยจะเป็นนางเอกหรือเปล่านะคนนี้อาจจะแบบชิงแต้มสูงๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันนะครับผม ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันอยู่นานเกี่ยวกับชมรมละคร ว่ามีภารกิจใหม่เข้ามา ว่าจะให้นัตสึโอะ นายนะ รีบกลับไปเขียนบทให้ฉันแสดงได้แล้ว นัตสึโอะนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่า แน่นอน ช่วยรออีกสักหน่อยนะ เพราะว่า ฉันจะเขียนบทให้ทุกคนแสดง และก็ให้เธอเป็นนางเอกยังไงล่ะ เพราะว่าเธอทั้งเก่ง เธอทั้งสวย ฉันมั่นใจว่าเธอจะสามารถทำมันได้ดีอีกแน่นอน ทันทีที่แม่สาวมิยาบิได้ยินแบบนั้น ดูเหมือนว่าเธอจะเขินสิครับ เธอก็ได้เปิดประตูและรีบวิ่งออกไป และฉากต่อมาก็เป็นฉากเลิฟซีนของพี่ฮินะสิครับ เอาละทุกคนกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง คนที่จะดูแลนัตสึโอะก็คือฉันสินะ ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเหงาอีกแล้ว ฉันจะดูแลนายเอง เอาแล้วสิครับ ดูเหมือนว่าจะเข้าทางกองเชียร์ของพี่ฮินะแล้วสิครับ ได้เวลาครื้นเครงกันครับสำหรับใครที่เชียร์พี่ฮินะนะครับ ก็สำหรับนี้นะครับ ตัวนางเอกนะครับ ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีเยอะเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เป็นทีมใครกันแน่สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้ได้เลยนะครับ
และก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าผมเองเนี่ยก็เชียร์ใครอยู่นะครับ แต่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะเราไปต่อกันเลยนะครับ ดูเหมือนว่าฉากเนี่ยนะครับจะตัดมาทางที่ลุยกับโทคิยะสิครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับจะพูดคุยกันเริ่มเป็นมิตรแล้วสิครับ แต่โทคิยะนะครับเริ่มหันไปมองลุยแล้วสิครับว่าลุยนะครับรู้สึกว่าจะทำงานเริ่มไม่คล่องสักทีเดียวเลยสิครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเอาคิดถึงแต่นัตสึโอะว่าใครจะดูแลนัตสึโอะโทคิยะที่เห็นแบบนั้นดูว่าลุยจะไม่ล่าเริงเขาก็ได้เข้าไปชวนลุย ว่าวันหยุดนี้เขาว่างหรือเปล่า โทคิยะว่าจะชวนไปเที่ยวสักหน่อยนะทันทีที่ลุยได้ยินแบบนั้น เขาก็ปฏิเสธโทคิยะด้วยความรวดเร็วว่า ฉันยุ่งนะ ฉันไปไม่ได้หรอก โทคิยะก็รู้นะครับว่าลุยนะครับจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะไปหาแฟนของเขา แต่โทคิยะนะครับก็อาสาที่จะไปส่งเขาที่โรงพยาบาล และในระหว่างทางที่จะไปส่งลุยนั้น ดูเหมือนว่าโทคิยะจะแวะซื้อขนม เพื่อที่จะเอาไปให้นัตสึโอะอีกด้วย แต่ว่าสายตาของโทคิยะนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะชอบลุยเข้าแล้วหรือเปล่านะ พอลุยมาถึงนะครับ ลุยก็ได้ยื่นขนมนะครับ ที่เขาได้แวะซื้อกับโทคิยะไป เมื่อนัตสึโอะได้กินนะครับ เขาก็เอ่ยปากชมขึ้นมาว่า ขนมชิ้นนี้ ขนมที่เธอมาให้นี้อร่อยจังเลยนะ เธอเป็นคนทำเองเหรอ ลุยก็ได้ตอบไปว่า ไม่ใช่ขนมที่ฉันทำเองหรอก ในระหว่างทางที่ฉันมานี่ ฉันก็ได้แวะซื้อมาให้นายนะนัตสึโอะ เดี๋ยวดูเหมือนว่าสาววายจะถูกใจสิ่งนี้แล้วสิครับ เพราะว่าโทคิยะนะครับเป็นคนเลือกขนมนะครับ เพื่อที่จะเอามาให้นัตสึโอะแต่ว่าไปต่อกันครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองนะครับ พอจะกินขนมเสร็จเนี่ยจะมีฉาก love scene กันนะครับ โอ้โห นี่เป็นวันออกจากโรงพยาบาลนะครับ เล่นแลกจูบกันในโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะครับ คือให้รางวัลสำหรับคนที่หายป่วยนะครับ ก็พอได้รางวัลนะครับนัตสึโอะนะครับก็เดินทางกลับหอพักนะครับ เพื่อที่เขานะครับจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยตามปกตินะครับ แล้วฉากก็ตัดมาที่นางเอกรองของเราครับ แม่สาวมิยาบิ วันนี้เธอก็ได้แต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เธอก็ได้รู้ว่าเป็นวันที่นัตสึโอะนะครับจะได้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ เขาก็เลยคิดว่าเขานะครับจะไปเยี่ยมนัตสึโอะอยู่ที่หอพักนั่นเองครับ แต่พอเขาไปถึงที่อยู่หอพักของนัตสึโอะนะครับ เขาก็ได้กดกริ่งอยู่ตั้งนานนะครับ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่านัตสึโอะจะมาเปิดประตูให้เขาเลยนะครับ จนทำให้เพื่อนข้างห้องของนัตสึโอะนะครับที่เป็นผู้ชายนะครับออกมาพูดว่า เธอน่ะจะมาหาเจ้านัตสึโอะเหรอ พอดีฉันมีทางลับที่จะไปห้องนั้นด้วยแหละ เธออยากจะไปนั่งรอเจ้าหมอนั่นในห้องไหมล่ะ งั้นก็ตามฉันมา สิ้นสุดประโยคนั้นไปนะครับมิสาวมิยาบินะครับก็ได้เข้ามานั่งรออยู่ในห้องของนัตสึโอะแล้วนะครับแม่สาวมิยาบินะครับก็ได้คิดมากขึ้นมานะครับว่าถ้านัตสึโอะมาพร้อมกับแฟนล่ะ แฟนของนัตสึโอะจะมองฉันยังไงนะ จะมองฉันว่าฉันเป็นกิ๊กของนัตสึโอะหรือเปล่า
หรือว่าเขาจะจับฉันโยนออกนอกหน้าต่างหรือเปล่า หรือว่าเธอคนนั้นจะเป็นคนที่ใจดีเกินคาดกันนะ ทันทีที่คิดแบบนั้นดูเหมือนว่าจะมีเสียงเปิดประตูเข้ามาแล้วสิครับ ใช่ครับนัตสึโอะก็มาพร้อมกับลุย และแม่สาวมิยาบิก็ได้ไปหลบซ่อนตัวด้วยความรวดเร็ว โดยที่ที่เขาได้ไปหลบซ่อนตัวนั่นก็คือ อยู่ที่ใต้ผ้าห่มของนัตสึโอะ ทันทีที่ลุยได้มาพักและก็ส่งนัตสึโอะได้เสร็จเรียบร้อย เขาก็ได้เดินออกไป และนัตสึโอะก็ได้มานั่งจิบกาแฟอยู่ที่เตียง และเขาก็ได้พบว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ใต้ผ้าห่มของเขานั่นเอง ทันทีที่นัตสึโอะได้เปิดผ้าห่มนั้นขึ้นดู เขาก็ได้ตกใจว่าสิ่งที่อยู่ใต้ผ้าห่มนั้นก็คือแม่สาวมิยาบินั่นเองครับ แต่ก็เป็นแม่สาวมิยาบิที่อยู่ในสภาพโป๊ครับ โดยที่ชุดที่เขาใส่ในวันนี้เป็นชุดที่มีความหลวมเพราะความเซ็กซี่ของชุดนั่นเองครับ จนทำให้ชุดนั้นหลุดง่าย นับว่าไม่ใช่ชุดที่แม่สาวมิยาบินี้จะใส่ให้ใครได้เห็นเลยทีเดียวครับ และแม่สาวมิยาบินะครับก็ได้พูดต่อนะครับว่าเขาพยายามที่จะมาเยี่ยมนัตสึโอะนะครับ โดยทำข้าวกล่องมาให้นัตสึโอะนะครับ แต่เพราะว่าแฟนนายมาด้วยยังไงล่ะ ฉันถึงมาหลบอยู่ในนี้ ทันทีนะครับที่นัตสึโอะได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็ได้ไปหาเสื้อผ้านะครับมาให้แม่สาวมิยาบิคนนี้ใส่นะครับ ในระหว่างที่แม่สาวมิยาบิคนนี้กำลังใส่เสื้อผ้าอยู่นะครับ ลุยที่กลับมาห้องนัตสึโอะอีกครั้ง และเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนนี้ที่กำลังใส่เสื้อของนัตสึโอะอยู่ และนัตสึโอะก็ได้หันไปมองหน้าลุยด้วยใบหน้าที่ตกใจ ตอนนี้ผมคิดว่าในหัวของนัตสึโอะคงมีแค่คำว่า เชี่ยแล้ว เกิดแบบนี้ขึ้นอีกแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Domestic naKanojo ในตอนที่ 186 ถึงตอนที่ 200 นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหานี้ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจกับฉากที่มันจะค่อนข้างที่จะหักมุมมากมายนะครับ ก็คือฉากมันก็จะพลิกไปพลิกมานะครับ ดูเหมือนนัตสึโอะเนี่ยจะเป็นคนที่รับกรรมตลอดเลยนะครับก็เนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง ผมก็ฝากติดตามรับชมในตอนต่อไป ช่วยตั้งหน้าตั้งตารอผมจะทำการแปลให้พวกคุณได้รับชมกันครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ